อ,อยากขี่ปอเช่เปิดประทุนเดี๋ยวตอนเย็นเราเย็นมาหรือา กัวแดงเแย่บอกตาดูทางด้วยนะลงไปตู้ตู้อยู่ขึ้นไปนะเอาไอ้เสือมาไอ้เสือแลกลับบ้านไอเสือขึ้นก่อนเอาไปขึ้นมาปวดขาเต็มเลยเอาเสือมาใช่หรอตัวด้วยไปเข้าไปมาัวนะคนน่ะพวกเดียวกันวกมึง